ตุลาคม 2563 บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วงเงินไหนหายไปได้อะไรเพิ่มบ้าง มาชมรายละเอียดในคลิปนี้เลยนะครับ ในเดือนตุลาคม 2563 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน จะได้รับวงเงินช่วยเหลือรอบใหม่ โดยเดือนนี้จะมีวงเงินช่วยเหลือบางอย่างหายไป และมีสิทธิประโยชน์บางอย่างเพิ่มขึ้น ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรเช็คกันได้เลยครับ ความช่วยเหลือ 3 รายการหมดอายุแล้วในเดือนตุลาคม 2563 ผู้ถือบัตรจะไม่ได้รับความช่วยเหลือในบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเหมือนเดือนก่อนๆจำนวน 3 รายการ เนื่องจากมาตรการได้หมดอายุลงตั้งแต่เดือนกันยายน 2563 ที่ผ่านมาดังนี้ 1. ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มปตท. 100 บาท ต่อคนต่อเดือนสำหรับใช้ในการค้าเข้าร่วมรายการเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบอาชีพหาบเร่แผงลอยไว้ก่อนหน้านี้ 2. เงินผู้สูงอายุเพื่อการยังชีพเพิ่มเติมสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปจะได้รับวงเงินช่วยเหลือเพิ่มเติม 50-100 บาทต่อเดือนตามเกณฑ์รายได้ และสามารถกดออกมาเป็นเงินสดเพื่อนำไปใช้ได้ วงเงินนี้งดจ่ายไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2563 ก่อนมาตรการจะหมดอายุเนื่องจากกองทุนผู้สูงอายุมีงบประมาณไม่เพียงพอ 3. เงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่มแวต 5% สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เติมเงินเข้าบัตรและใช้จ่ายจากบัตรรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าเอกชนอื่นๆที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มผ่านเครื่อง EDC โดยรัฐจะคืนภาษีแวต 5% ผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ e-money ของบัตร ซึ่งประชาชนสามารถกดออกมาเป็นเงินสด หรือรูดซื้อของตามร้านค้า ร้านธงฟ้าที่เข้าร่วมโครงการได้ และยอดเงินคืนสูงสุดจะไม่เกิน 500 บาทต่อเดือน บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับความช่วยเหลือ 6 รายการตุลาคม 2563 สำหรับความช่วยเหลือที่บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับในเดือนตุลาคม 2563 มีทั้งหมด 6 รายการ แบ่งเป็นวงเงินเดิม 5 รายการและวงเงินใหม่ 1 รายการดังนี้ วันที่ 1 ตุลาคม 2563 1. ค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ ค่ารถโดยสาร รถประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ รถเมล์ บสมก.และรถไฟฟ้า 500 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนในกรุงเทพและ 6 จังหวัดปริมณฑลได้แก่ นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐมครับ ค่ารถโดยสารบขส.รถทัวร์บขส. 500 บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วรถโดยสารบขส.ค่ารถไฟ 500 บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรจะได้รับสิทธิ์ทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วรถโดยสารรถไฟ 2. วงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าที่เพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตรในร้านธงฟ้า ประชารัฐและร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ซึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับวงเงินทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดและไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปี ได้รับวงเงิน 300 บาทต่อคนต่อเดือน ผู้ถือบัตรที่มีรายได้ระหว่าง 30,000 ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ได้รับวงเงิน 200 บาทต่อคนต่อเดือน 3. ส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG ก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน โดยผู้ถือบัตรจะได้รับทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้การนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงาน ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา 3 เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดและไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ 18 ตุลาคม 2563 4. ค่าน้ำประปาฟรี 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ 100 บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ทั้งนี้เมื่อบิลค่าน้ำมาผู้ได้รับสิทธิ์ต้องจ่ายสำรองเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กลับเข้าบัตรคนจนในวันที่ 18 ตุลาคม 63 และสามารถนำบัตรมากดเป็นเงินสดใช้ได้ 5. ค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกิน 230 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์คือ ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ 230 บาท และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ทั้งนี้เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูล และทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 18 ตุลาคม 2563 และสามารถนำบัตรมาใช้กดเงินสดได้ครับ โครงการเพิ่มกำลังซื้อบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพิ่มวงเงิน 500 บาท ต่อคนต่อเดือน ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน วงเงินช่วยเหลือ 300 บาทต่อเดือน เพิ่มเป็น 800 บาทต่อเดือน วงเงินช่วยเหลือ 200 บาทต่อเดือน เพิ่มเป็น 700 บาทต่อเดือน ผู้ได้รับประโยชน์จำนวน 14 ล้านคน เป็นระยะเวลา 3 เดือนระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2563 อีกหนึ่งรายการ บัตรคนจนยังไม่กำหนดวัน 6 โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเป็นวงเงินชั่วคราวระยะสั้นมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้มีรายได้น้อยและรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศ ด้วยการเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคให้บัตรคนจนอีก 500 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2563 อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันขั้นตอนการนำเสนอโครงการนี้ยังไม่สิ้นเสร็จ โดยหลังจากนี้จะมีการนำเสนอโครงการต่อคณะรัฐมนตรีครม.อีกครั้งในวันที่ 29 กันยายน 2563 และคาดว่าสามารถจ่ายเงินเข้าบัตรคนจนงวดแรกได้ภายในเดือนตุลาคมนี้ ส่วนวันที่ชัดเจนต้องรอกระทรวงการคลังประกาศอีกครั้ง ขอขอบคุณสำนักข่าว The Bangkok Insight นะครับ